มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนที่สุด งดเดินทางกลับต่างจังหวัด วันที่ 29 ธันวาคม 2563 นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสธ.แถลงสถานการณ์ผู้ติดโควิด -19 ว่า หลังจากการแพร่จากพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร สามารถควบคุมได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ โดยจะแยกคนที่ติดเชื้อออกจากคนที่ไม่ติดแบ่งเป็น 4 กลุ่ม และจะประเมินสถานการณ์ภายใน 2-4 สัปดาห์ หากสามารถควบคุมการแพร่ได้นั้นจะประกาศเป็นพื้นที่ปลอดภัยค่ะ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวอีกว่า แต่ว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ จะมีการเดินทางของประชาชนจำนวนมาก เสี่ยงต่อการแพร่ระบาด ที่ประชุมคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉิน ด้านการแพทย์และก็สาธารณสุขจึงได้มีมติคณะกรรมการ จังหวัดทำแผนเตรียมการพร้อมรับมือให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของจังหวัด และสอดคล้องกับมาตรการของศบคเป้าหมายการดำเนินการป้องกันควบคุมก็คือ การลดโอกาสแพร่ในประเทศ ระยะเทศกาลปีใหม่ที่มีการรวบรวมคนจำนวนมาก แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสธ.จึงขอให้คนไทยงดเดินทางออกนอกจังหวัดโดยไม่จำเป็นนะคะ ขอให้งดเดินทาง อยู่ในแต่จังหวัดของตัวเอง พยายามอยู่บ้านฉลองปีใหม่กับครอบครัวไม่ต้องนัดกันฉลองคนหมู่มาก แออัด หรือดื่มเครื่องดื่มรวมกัน เพราะว่าเป็นการรวบรวมคนทำให้เกิดการแพร่กระจายออกไปจำนวนมาก ยากต่อการควบคุมนะคะ ส่วนแรงงานต่างด้าวห้ามเดินทางออกนอกพื้นที่โดยอยู่ที่พักหรือว่าที่ทำงานค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรมช่วงปีใหม่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดได้งดจัดนะคะ ส่วนในพื้นที่เฝ้าระวังให้ลดการจัดกิจกรรมมากที่สุด อยู่แต่เฉพาะในครอบครัว หากว่าจะจัดจะต้องได้รับอนุญาตค่ะ รวมทั้งคงมาตรการป้องกันและลดความแออัดของผู้ร่วมกิจกรรมไม่น้อยกว่า 1 ตารางเมตรต่อคน หากจัดมากกว่า 100 คนต้องขออนุญาตนะคะ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวอีกว่าทั้งนี้นับจากการระบาดระลอกใหม่ตั้งแต่ 17 ธันวาคมถึง 29 ธันวาคมนี้ พบว่ามีการกระจายไปแล้ว 45 จังหวัด และทำให้ทางกระทรวงนะคะวางแผนดับสะเก็ดไฟภายใน 2-3 สัปดาห์ แต่เนื่องจากช่วงนี้นะคะคล่อมกับงานช่วงปีใหม่ ซึ่งจากสถิติคนไทยมีการเดินทางหลายล้านคนค่ะ และการพบปะใกล้ชิดกันก็อาจทำให้เกิดการแพร่แบบกลุ่มก้อนได้ง่ายนะคะ เพื่อให้ไปถึง 4 สัปดาห์ที่จะปิดแล้วก็หยุดการแพร่จากคลัสเตอร์สมุทรสาคร หากว่าหลังปีใหม่ควบคุมไม่ได้ก็จะยากขึ้นค่ะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน และอย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ